ลงไปนะสุดท้ายก็ลงไปจมกอง เยี่ยวนะ
This can't be good for me, but I feel great.
อ่าแต่โชคดีนะครับว่าเราจะไม่ตายครับเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยไปเลยเพื่อนเออไปเลยไปเลยนำไปนำไป อ่า อ่า เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เอาเฮ้ย ลงไปทำไม ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ไปอยู่เพื่อนกูเลย ได้กูลงไปด้วยลาก่อนเออ โอ้ย โอ้ เฮ้ยก็ออกมาแล้วกูรอดกูยังไม่ตายไอ้ โอ้เอา แล้วเพื่อนกูไปไหนนะครับไอ้คนที่โดดออกมาครับ ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ โอเคดูภารกิจดิ เสร็จสิ้นไปสองภารกิจเหลือสองภารกิจนะครับ Pay ticket กับ Get Stain ครับโอเคไปเลย โอ้ย bitch มาถึงแล้วนะครับ police station เราจะมาเอา ticket กันนะครับ ticket ที่ว่านะครับมันอยู่ที่สถานีตำรวจนี่เหรอครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นงานช้างนะฮะหลังจากที่เราปักที่แล้วเราไปแล้วนะครับหลังจากที่พ่อไม่เคยพามาเลยนะครับก็ไปแล้วดีใจครับ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า นะครับ โอเค มาแล้วก็ได้เจอสตูสตูของเราเก่านะครับก็คือสตู running with scissor นะแล้วก็ฟันชูชู ไอ้ที่นี่แขนขาดวิ่งได้นะฮะโอ้โหโคตรเทพเลยนะโคตรล็อกเลยนะนี่นี่แขนขาดวิ่งได้ นี่นี่เป็นเหี้ยเลยโอ้โหกูล็อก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 แล้วทำไมทหารเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย วันนี้วันทหารแห่งชาติเหรอครับ อ่ามาถึง Paradise Police Dept นะฮะอ่า Paradise Police Dept นะก็จะมีรูปเอ่อสิงโตนะฮะ แล้วก็เยี่ยวใส่ครับ
Now the flowers will grow.
อุ้ย อ๋อก็จะมีตำรวจวิ่งออกมาดูนะเนื่องจากเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค นะแล้วก็เข้าไปเอา ticket โอเค bitch โอเคสถานีตำรวจนะครับ pay ticket อ่า pay traffic ticket here นะฮะอ่าตรงนี้นะฮะโอเคสวัสดีครับ ยิงยิงเอา ใหม่
Hi there.
สวัสดีครับ
Hi there.
Hey.
เฮ้ย
I'm here to pay for this trumped-up addition to some highway patrolman's retirement fund.
เอ่อวันนี้ ผมจะมา ซื้อ ticket นะ เอาไม่รู้ว่า ticket นะฮะ
That'll be three hundred bucks.
Shit.
three hundred
I'm sorry.
three hundred นี่สามร้อยบาทเหรอครับ three hundred บาท เอ้าแล้วไม่ซื้อว่ะกูมีตั้งสองหมื่นไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่ฮะ
Hi there.
สวัสดีครับ
Hi.
Hi
I'm here to pay for this trumped-up addition to some highway patrolman's retirement fund.
เออจะบัวเราจะไปเชื่อแบบปะ
That'll be three hundred dollars.
โห
You gotta be fucking kidding.
I'm sorry.
three hundred ดอลลาร์สามร้อยดอลลาร์ให้พ่องใจครับ โอ้ยแล้วกูจะทำไง ครับเนี่ยกูต้องฆ่าคนหรือเปล่าครับถึงจะได้มาเนี่ยโอ้ย
Hi there.
bitch โอ้โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่เอาชิบหายแล้วมึง กิ่งดังไอ้เหี้ย ต้องฆ่าคนเพื่อเอา ticket มา ticket ticket bitch
Shit. Guess I better find the Dropbox.
ไม่มี ticket อ่าได้ ticket แล้ว
What are these things?
ticket ได้ยังมาครับ ticket
Just call me Ginsu.
ตายหมดเลยตายหมดเลย ticket ticket ต้องใส่ต้องใส่อันนี้จะเป็น ticket นะฮะ
Maybe I should keep that.
ชัวร์เลยครับนี่ไง traffic อ๋อต้องไปหยอดลงกล่องนะฮะ เอาอะไรเอาเฮียเอาไอสัตว์เฮ้ยลอยได้ไงวะ นี่ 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 นี่ไม่ตายวะนี่นี่ บอยมองไป Take that you bitch yeah yeah bitch oh yeah oh fuck you bye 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 bye
Suppose this is covered by the Second Amendment?
โอเคตาย บุกฐานตำรวจอุ้ยโอ้โอ้ yeah take that bitch fuck you
I hope nobody is taping this.
นี่ นี่
You stole my donuts, <laughs> and now you're all gonna...
นี่ นี่นี่นี่โอ้ย bitch เออ นี่นี่นี่
See here.
หลบหลบตาหลักละตาหลักตาหลักเราไม่เข้ามาเราก็ take that bitch
Stole my donuts. Now you're all gonna pay.
suck my ass bitch โอเค อ่ะแล้ว หยุด เฮ้ย
I hope nobody is taping this.
อุ้ยเชี่ยตามหลังมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย ตายตายหลบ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  เอาไปยิงกันเองยิงกันเองยิงกันเองได้โอกาสได้โอกาสจริง เฮ้ยมีนักโทษด้วยนะฮะเฮ้ย
Just call me Ginsu.
นักโทษครับเยี่ยวใส่หน้าครับนี่
<sighs>
อ้วกครับอ้วกทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในคุกนะฮะทำอะไรเราไม่ได้ครับเฮ้ยวันนี้ผมมามาประกันตัวคุณครับนี่ครับมีของแจกครับมีของแจกคนในคุกครับเยี่ยวเยี่ยวใส่หน้าเยี่ยวใส่หน้าเยี่ยวใส่หน้า มาหมดแล้วครับนักโทษหมดแล้วฮะนักโทษนี่หญิงล้วนฮะเยี่ยวใส่หน้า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 งงเลยดิมึง งงเลยดิมึง เฮ้ยเฮ้ย
Edged weapon is so...
เฮ้ยเยี่ยวใส่หน้าเยี่ยวใส่หน้าต้องเยี่ยวให้นักโทษทุกคนนะเป็นของต้อนรับปีใหม่นะฮะ
Oh, yeah.
โอเค ตอนนี้ก็เป็นห้องห้องเอ่อ ห้องประธานนะฮะห้องประธาน โอเคประตูประตูนี้จะไม่เหมือนใครนะครับ จากนั้นมานะครับอุ้ย ไปเลย ลืมไปนะครับว่าผมใส่ชุดตำรวจอยู่ครับมันเลยไม่รู้ครับแม่งโง่ดักดานเลยฮะ โอเคฮะเรามาถึงเอ่อที่ station drop box ชาวล็อกกันแล้วนะฮะแล้วเอาไอ้เหี้ยนี่โยนใส่เข้าไปครับปิ้วเอ้ามันไม่โยนวะสัตว์
Mm, I think I need that.
เอาชิบหายแล้วไอ้สัตว์
I don't feel so good.
เฮ้ยเอากูขึ้นมาไอ้สัตว์มันไม่ลงวะ เหี้ย โอเคหยอดใหม่หยอดใหม่เมื่อกี้เกิดบั๊กนิดหน่อยนะครับเนื่องจากมันโยนแล้วมันไม่ลงนะฮะ มันมันไม่โยนไว้สัตว์
Maybe I should keep
เออเข้าแล้วโอเค เมื่อเข้าไปแล้วครับโอเคแล้วก็เสร็จภารกิจแล้วครับเป็นอะไรที่ง่ายมากครับขี้ขี้ปิดๆนะฮะขี้ขี้เยี่ยวๆตดๆนะฮะแล้วก็เข้ามาขโมยของหน่อยนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับ
Man, I gotta stop smoking this crap.
นี่อาการของคนดูหัววัวนะครับว่ามันจะเป็นหน้าขยักขยงมานะครับเมื่อโดนแล้วนะครับแล้วก็จะวิ่งไปอ้วกนะฮะจะอ้วกเป็นเลือดนะฮะโอ้โหตรงนี้มัน เออ นะครับเขาก็วิ่งมาตามๆกันเพราะมันโดนเหมือนกันนะฮะแล้วไอ้เคียนี่มาอ้วกต่อแล้วไอ้เคียนี่ก็ตายแล้วแล้วก็อ้วกใส่หน้ากูไอ้เคีย อืมอ้วกใส่หน้ากูเหรออ้วกเป็นเลือดครับ แล้วก็ตายเลยครับเออ เออ ตายนะครับแล้วก็ต้องทำแจกนะฮะแจกแจก ฮะเมื่อเขาโดนแล้วเขาก็จะเป็นอาการเดียวกันครับคือวิ่งมานะครับหาจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการอ้วกครับอื้ออื้ออื้ออะไรไอ้เคียนี่จะวิ่งตามมาเพราะมันโดนเหมือนกันนะครับ
The system.
เอาวิ่งมาดมตูดไอ้เคียเนี่ยไอ้เคียนี่ก็เออเออ เออ
Gee, I hope nobody's taping this.
ตายนะ แล้วไอ้เคียนี่ก็อ้วกตาม
He seemed like such a nice, quiet.
เออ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  แบบแบบไอ้เคียนี่ก็วิ่งไปนะครับแล้วจะไปโดนหัววัวนะ
Nothing to see here.
แล้วไอ้เคียนี่ก็ตายนะอ่า ไอ้เคียนี่มันไม่โดนเราต้องเตะให้มันโดนนะครับ
Someone make it stop!
อ้าวไม่โดนนะโอเค กลับมาใหม่นะครับตอนนี้ก็มาถึง Parcel Center นะครับกับ Meat World นะครับ Meet Me at Meat World ก็คือไปเอาสเต็กก็คือเหลือที่นี่ที่สุดท้ายแล้วครับไปกันเลยครับไม่ต้องรอครับแล้วจะมีตำรวจวิ่งตามข้างหลังนะครับ Meat World นะ Meat World Meat World Meat Meat World bitch อ่า Meat World โอ้สเต็กสเต็กข้างบนนะครับสเต็ก อ่ะโทรศัพท์ใครดังครับ พี่โทรศัพท์ดังครับ
Pig.
อ่ะด่ากูอีกเหี้ย นะฮะ อ่าอ่าสวัสดีพี่ตัวนี้มีป้าย Meet me at Meat World ครับก็คือไปเอาสเต็กนี้เลยมีที่เดียวที่สุดท้ายแล้วโอ้เย่ โอ้
Coming through. Look out!
อืมนี่เปล่าวะ Paradise อ่ะ Parcel Center อ๋อไม่ใช่นะ Meat World โอ้นี่ไง โอ้ steak steak Meat love is love beef beef teach your children ไอ้สัส โอ้โหให้ลูกแดกเนื้อด้วยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว ซื้อเนื้อหน่อยโอ้อยากได้สเต็กครับ
Hey, Ayatollah, how about some service over here?
อืมอ้าวแล้วคน ขายไปไหนครับเนี่ย
I need some steaks for the Psychotic Friends Network barbecue.
ผมต้องการสเต็กครับคนขายไปไหนครับสเต็ก อืม
Hmm. Crap, now I'm gonna have to find it myself. They probably keep them in the back room.
เออ ผมก็ต้อง ลงทุนเข้าไป
I'll bet that door is unlocked.
ต้องเข้าไปด้วยตัวเองแล้วนะครับไปเอาสเต็กตัวเองเนื่องจากไม่มีคนขายนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปเราต้องเยี่ยวใส่เนื้อ มันก่อนนะฮะ
That's the ticket.
เพราะหมั่นไส้เจ้าของบริษัทนะดูแลไม่มีความดูแลเหี้ยเลยไม่อะไรเลยเยี่ยวใส่นะฮะหมั่นไส้นะฮะโอเค มานะฮะเข้ามาจะเป็นห้องเย็นๆนะฮะรู้สึกเหมือนเอาไว้ห้องไว้เก็บเนื้อนะครับ โอเคเปิดประตูไปครับ เสียงอะไรเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ what the what the hell โอ้ โอ้พวกมึงซาดิส เฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเขาทำเหี้ยอะไร เฮ้ยมีดมา Suck my bullet bitch. Yeah, suck it bitch. Yeah.
I gotta stop smoking.
ตายไปตายไป Yeah, suck it. Suck it bitch. ได้เวลาหลบแล้ว Suck my bullets bitch.
Suppose this is covered by the stone.
Take that bitch. เออ yeah bitch.
These things are stainless.
อะไร bitch โอ้โอ้นี่ headshot นะฮะ บูม headshot ไปไม่ต้องไปเก็บครับเราไม่เสียดายครับ อ่ะเชียร์กลับที่เดิมเอ้ย what's up guys ไอ้เหี้ยนี่คนดีฮะ
I feel like shit.
เอ้ยบูมบูมนี่ ใจเย็นนี่ใจเย็นเย็นนี่
Fuck.
โอ้ตายตาย
This can't be good for me, but I feel great. You're all gonna pay.
Hey, what's up, you guys? อ้าวไม่ตาย Hey, what's up, you guys? What's up, you guys? What's up, you guys? What's up, you guys? ไอ้ชินี่ไม่ตายวะถึกอะไรนักหนาทำไมมึงถึกฮะมึงมึงใส่ชุดเกราะเหรอมึงมีชุดเกราะหรือว่าอะไรฮะมันทำไมมึงไม่ตายทีไอ้งูทำไมมึงไม่ตายทีวะกูเหนื่อยแล้วนะ ตายดิวะตายดิวะมึงตายเดี๋ยวกูขอร้อง ตายดิวะเออ
This can't be good for me, but I feel great.
เอาแปลกเว้ยมีทีเดียวตายห่าเลยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอาวัวนะฮะวิธีการทำสเต็กเขาจะไม่มานั่งหั่นนะครับคือจะเอาวัวใส่เครื่องปั่นนะฮะแล้วก็จะมีสเต็กออกมานะครับโอ้โหมันช่างง่ายเลยเช่นนี้ครับ สุดยอดเลยครับ โอเคเก็บของนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวน้นมีคนนะครับ snipe sniper ไหนครับ sniper sniper Boom shot ตายไปครับ เฮ้ย what's up guys นี่อ้าวไม่โดนวะ เฮ้ย what's up guys นี่เอาแขนหลุดเอาวิ่งได้วิ่งได้เฮ้ย what's up guys สายลูกสองข้างยังวิ่งไม่ได้นะครับโอ้โหสุดยอดคนพิการนะไม่ไม่ยอมแพ้ชีวิตเลยคนคนอื่นบอกเชี่ยเอายอมแพ้เหรอครับเอายอมแพ้ชีวิตแล้วนะโอเคกำลังจะพูดว่าต้องชมเป็นตัวอย่างเลยนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมีคนนะต้องการฉลาดนะคว้างคว้างระเบิดไปครับ คว้างระเบิดไปแล้ว แล้วก็รอนะครับ ก็เป็นโกโก้คันนะฮะเห็นว่านี่ครับนี่คือโกโก้คันนะครับเอาไปกินได้ฮะแต่ผมไม่กินนะครับ โอเคตอนนี้มีกระสุนนะระเบิดไปโอเคระเบิดแปดบอลนะเฮ้ย คว้างแล้วปิดประตูครับแล้วก็รอพุ่งโกโก้คันนะครับเอาเชียร์ระเบิดโอเคไอ้เชี่ยนี่ไม่ตายครับก็ตัดหัวครับนี่ครับโอเค ตัดมาแยบแยบแยบ Hey, what's up, you guys? What's up, you guys?
See here.
Take it, bitch. Oh yeah, bitch. Oh yeah, bitch. Oh, ได้สเต็กแล้ว bitch. โอ้เสร็จแล้ว มายิงกระจอกมากเลยนะเอาตำรวจมาอีกแล้ว นั่นไงมึง เอาอีกแล้วกูผิดอีกแล้วใช่ ไหม
These better be damn fine steaks for all that bullshit.
สเต็กผิด อีกแล้วใช่ไหมเอามึงยืนรออะไรครับสเต็กกูได้แล้วครับมึงไม่ต้องแล้วครับขอบคุณมึงมากครับ เราก็ต้องแหกออกไปจากที่นี่ครับ
I definitely need more.
Fail tank! Fail! You fail, buddy! What the hell? I think you gay or something. เผาแล้วปาร์ตี้นี้สยองครับเผา yeah bitch โอ้วิ่งวิ่งนำกูมาเออ มีคาตาน่าฟัน ซะ
Just call me Ginsu.
โอเค มีคาตาน่านะฮะ
That's the ticket.
มีคาตาน่าครับมีคาตาน่า บูมนะฮะ
Lucky these things are useless.
Is it bitch ดาบที่จะแดงแล้วนี่ครับไอ้ชิ้นนี้ก็ตายครับ อ่า นี่ นี่ ง่ายมากครับดาบคาตาน่านี่มีอานุภาพรุนแรงที่สุดเลยนะครับเป็นอาวุธในตำนานนะครับ อาวุธในตำนานนะครับ นะ
I hope nobody's taking this.
ตายหมดนะนะฮะ ตายหมดนะฮะ ยอดเลยฮะสามารถฟันได้สองครั้งนะฮะคนแหลมเลยฮะชาวล็อกนี่ต้องให้ชาวล็อกไป โอเค
Doesn't take a genius to guess what'll happen next time one of them sees me.
ก็ได้พวกมาอีกแล้วนะครับ Butcher นะฮะโห หลังจากที่ปาราดิคอนซี เอฟซีเบอร์ระบุก เลดเน็กแล้วก็พวก Butcher เชี่ยมากนะเป็นสงคราม ยอด ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อนรออะไรอยู่ครับเพื่อน โอเคเคลียร์แล้วนะครับก็จบนะครับกับเอ่อการรีวิว Postal A Week in Paradise Thursday นะครับรอชมคลิปหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ